มื้อนี้ก็จะมาเว้าเกี่ยวกับบริษัททางด้านการเลี้ยงกบนะครับ เมื่อสามีภรรยาชาวชัยนาท เพาะเลี้ยงลูกกบลูกผสม แข็งแรงและขนาดใหญ่เนื้อแน่นตามตลาดต้องการ การเลี้ยงกบยังเป็นอาชีพที่หลายคนสนใจรวมถึงผมนะครับ เพราะกบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่เลี้ยงง่าย กินง่าย โตไว สามารถเลี้ยงโดยบ่มีพื้นที่จำกัดนะครับ บ่จำกัดพื้นที่ ขยายพันธุ์เองได้ จับขายได้เงินทันที ขณะเดียวกันตลาดผู้บริโภคกบตอนนี้ให้ความสนใจมากทั้งในและต่างประเทศ เพราะเนื้อกบมีไขมันน้อย เหมาะกับการนำไปปรุงอาหารหลายประเภท เช่น กบทอดกระเทียม กบย่างรมควัน กบผัดใบกะเพรา ยำกบ กบผัดเผ็ด จึงเกิดเป็นอาชีพนะครับ เลี้ยงกบทั้งเป็นรายได้เสริมและรายได้หลัก ในบรรดาสายพันธุ์กบที่เลี้ยงเป็นอาชีพ ตอนนี้มีทั้งพันธุ์ต่างประเทศและพันธุ์พื้นเมือง โดยแต่ละพันธุ์มีข้อดีและข้อด้อยต่างกัน การเลือกสายพันธุ์กบจึงถือเป็นข้อพิจารณาของผู้เลี้ยงที่เน้นความความต้องการของตลาดเป็นสำคัญ แต่ส่วนมากแล้วนะครับ ผู้เลี้ยงมักจะดึงเอาลักษณะเด่นของแต่ละพันธุ์ออกมา พิจารณาควบคู่กับความต้องการของตลาด รวมถึงต้นทุนของการเลี้ยง คุณประเชิญและคุณตุ่งหนิงนะครับ อินศรีคูสามีภรรยานะครับ อยู่ที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ประสบผลสำเร็จจากการเพาะเลี้ยงกบเป็นอาชีพมากมากกว่า สิบแปด ปี โดยการใส่พันธุ์กบพื้นบ้านเนื่องจากเลี้ยงง่ายแข็งแรงโตใหญ่ต้นทุนน้อยโตโตไวนะครับใหญ่ไว มีขายทั้งนะครับฮวกนะครับลูกกบและกบเนื้อ จึงเป็นที่สนใจของตลาดผู้บริโภค ก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยมีอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าแบกรับภาระต้นทุนบ่ไหว จึงเลี้ยงกบแทนนะครับ เพราะมองว่าสามารถเพาะพันธุ์ได้ง่าย กินอาหารน้อย เลี้ยงง่าย บ่เปลืองพื้นที่ ที่สำหรับต้นทุนน้อยขายได้ราคาดี แต่กว่าทั้งสองคนจะยิ้มได้ด้วยอาชีพเลี้ยงกบทุกมื้อนี้ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาหลากหลายนะครับ กับเงินทุนลงทุนมากมาย รวมถึงใช้เวลาศึกษาลองผิดลองถูกมานานกว่า สิบ ปีนะครับ สำหรับฟาร์มกบแห่งนี้ ใช้กบ พันธุ์เป็นกบนาและกบตัวเมียเป็นกบจานนะครับ จึงเฮ็ดให้ลูกผสมมีลักษณะตัวใหญ่แข็งแรงเลี้ยงง่ายและเนื้อมาก นี่นะครับเป็นพัฒนาสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์กบนะครับ ตัวผู้นะครับเพิ่นจะใส่กบนา สำหรับตัวเมียนะครับเพิ่นจะใส่กบจานนะครับมาผสมกัน ก็จะให้ลูกออกมาเป็นลูกผสมนะครับ ที่มีลักษณะใหญ่แข็งแรงเลี้ยงง่ายและก็เนื้อมาก คุณเชิญบอกว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่พันธุ์เนี่ยให้มีคุณภาพต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำทุกสองมื้อนะครับ ควรให้อาหารเสริมรวมถึงโปรตีนเร่งไข่เป็นระยะ ให้เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์สักสองเดือนแล้วจึงนำมาผสมกัน โดยต้องรอให้แม่พันธุ์มีไข่เต็มที่นะครับ ซึ่งบ่ควรน้อยกว่าสิบสองเดือน แม่พันธุ์ที่ดีต้องมีน้ำหนักบ่ต่ำกว่าหกขีด ส่วนพ่อพันธุ์จะพิจารณาจากความสมบูรณ์ที่มีเพียงแค่มีขนาดใหญ่ แต่ต้องมีความสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งนี้ก่อนผสมพันธุ์ในแต่ละครั้งนะครับ ต้องใส่ฮอร์โมนเร่งไข่ให้กบตัวผู้กินและเพื่อให้เกิดความคึก โดยเฉพาะในช่วงฤดูนะครับ โดยฟาร์มกบแห่งนี้มีพ่อพันธุ์จำนวน สามร้อย ตัว แม่พันธุ์กว่า อ่า หนึ่งพัน ตัว ซึ่งการเพาะกบจะแบ่งใส่ตัวผู้สักครึ่งหนึ่งในทุกสัปดาห์ โดยทั่วไปการผลิตกบในรอบปีจะเริ่มตั้งแต่เพาะครั้งแรกในประมาณกลางเดือนมกรานะครับ จากนั้นในราวปลายเดือนเดียวกันจะได้ลูกกบ ทั้งนี้กบที่เพาะรุ่นสุดท้ายจะเสร็จสิ้นนะครับ อยู่ประมาณกลางเดือนตุลาคม เพราะตัวเมียนะครับจะมีไข่น้อยลง แล้วยังเป็นไข่ที่บ่มีคุณภาพ ดังนั้นจะหยุดเพาะสองเดือนครึ่ง เพื่อให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้พัก ขณะเดียวกันในช่วงเวลาที่ว่านะครับ ว่ามีความสำคัญเพราะจำนวนกบในตลาดมีน้อย เฮ็ดให้ความต้องการมีมาก ดังนั้น คุณเชิญกับคุณหนิงใส่ใส่วิธีการเพาะนอกฤดูโดยการดึงหรือชะลอการมีไข่ของตัวเมียออกไป เพื่อจะใช้เพาะช่วงปลายปีนะครับ เพิ่นเบิ่งการตลาดพร้อมนะครับ เพิ่นเบิ่งว่าช่วงไหนที่ทางตลาดต้องการกบมาก เพิ่นก็จะเพาะตัวนั้นให้ได้ ทางนี้เจ้าของฟาร์มได้เผยเทคนิคการเพาะกบนอกฤดูแบบคร่าวๆว่า จะนำกบตัวเมียไปเลี้ยงไว้ในแต่ละวงบ่อซีเมนต์เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสม ซึ่งจะช่วยเฮ็ดให้กบผลิตผลิตไข่ได้จำนวนมาก โดยแต่ละบ่อจะเลี้ยงแม่พันธุ์ไว้บ่อละหนึ่งร้อยตัว ลักษณะบ่อวงซีเมนต์ซ้อนกันสองวง แต่ละวงจะเจาะรูนะครับเพื่อระบายอากาศ ด้านบนมีฝาปิด จะต้องถ่ายน้ำตลอดทุกมื้อเพื่อปรับอุณหภูมิ จะให้อาหารตามปกติรวมถึงมีฮอร์โมนเร่งไข่ด้วย เมื่อใดมีไข่สมบูรณ์จะสังเกตบริเวณท้อง ถ้าลูบแล้วรู้สึกสากมือ แสดงว่ามีไข่เต็มที่พร้อมผสมพันธุ์เพิ่นว่า ที่นี่ต้องย้ายไปไว้ที่บ่อผสมกับตัวผู้นะครับ โดยมักปล่อยในช่วงที่มีแสงน้อยที่สุด อาจเป็นช่วงแลงหรือพลบค่ำ จากนั้นตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆ เพิ่นก็จะแยกพ่อแม่พันธุ์ออกจากบ่อ พอถึงตอนแลงวันเดียวกันไข่จะเปลี่ยนเป็นนะครับฮวก สำหรับการเพาะลูกกบนอกฤดูแนวทางนี้ได้ศึกษาด้วยตัวเองนะครับ โดยเพิ่นได้เปรียบเทียบเคียงความเป็นจริงกับธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ทั้งนี้คุณเชิญบอกว่า ผู้เลี้ยงแต่ละรายมีวิธีการที่แตกต่างกันแต่หลักการคล้ายกัน ภายหลังเมื่อได้ฮวกนะครับ หรือลูกอ๊อดที่มีอายุสามมื้อ จะให้อาหารเบอร์ศูนย์พร้อมไข่ขาวที่ผสมกับยาฆ่าเชื้อ หรือยาปฏิชีวนะ ในปริมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ทุกเช้าแลงนะครับ ฮวกหรือลูกอ๊อดขายได้เมื่ออายุได้ห้ามื้อ โดยกำหนดราคาจำนวน แสนตัวราว หกพัน บาท ทั้งนี้อัตรารอดลูกอ๊อดบ่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ยี่สิบห้า มื้อ ขาเริ่มออกและหางจะหดลง ก็ให้ผสมยาอีกรอบ สาม มื้อ จากนั้นจะขายได้ในราคาตัวละ แปดสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาทพุ่นนะครับ ส่วนกบตัวใหญ่นะครับ หรือกบเนื้อ จะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สอง เดือนนะครับ หรือดูรูปร่างที่สมบูรณ์หลาย จึงปล่อยขายโดยเฉลี่ย ห้า ตัว ต่อกิโลกรัมต่อโลนะครับ ห้าตัวต่อโล ทั้งนี้ถ้าขายในช่วงปกติราคา กิโลกรัมบ่ต่ำกว่า หกสิบ บาท อย่างใดก็ตามนะครับ การเลี้ยงกบเนื้อ ยิ่งใช้เวลาเลี้ยงโดนเท่าใด จะได้ขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โดยบ่เปลืองอาหาร เพราะกบใหญ่จะกินน้อยลง เพียงแต่คนเลี้ยง ถ้าอดทนรอเวลา ก็จะได้กบ ใหญ่ที่มีราคาดี กลุ่มลูกค้าจะอยู่ในบริเวณบริเวณพื้นที่ภาคกลาง เช่น อุทัยธานี ชัยนาท พิษณุโลก และพิจิตร โดยมีทั้งลูกค้าที่ซื้อฮวก แล้วก็แล้วก็ลูกกบเพิ่นว่า แต่ทั้งนี้ลูกค้าที่มีประสบการณ์ มายาวนานมักซื้อนะครับ มักซื้อฮวกไปเลี้ยงเพราะใช้ต้นทุนต่ำกว่าลูกกบ อีกทั้งยังได้ยังได้จำนวนมากกว่าลูกกบที่ต้องใช้เงินมาก และได้จำนวนน้อย ปัญหาการเลี้ยงกบมักเกิดขึ้นในช่วงกบน้อยนะครับ คุณเชิญชี้ว่า เพราะเป็นวัยที่อ่อนไหวต่อการเกิดโรคได้ง่ายโดยเฉพาะหน้าฝน เพราะมักเจอกับพวกแบคทีเรียเชื้อราที่มีสาเหตุสำคัญมาจากอาหาร ดังนั้น การให้อาหารกบเพื่อป้องกันการเกิดโรคคือต้องให้มีความเหมาะสม อย่าให้เหลือ เพราะจะเฮ็ดให้น้ำเน่าเสีย ทั้งนี้การหมั่นสังเกตความผิดปกติของลูกกบ หากพบว่ามีอาการหงุดหงิดหรือกินอาหารน้อยลง จะต้องแยกกลุ่มเพื่อนำไปดูอาการแล้วรักษา สำหรับการลงทุนลงทุนการเลี้ยงกบได้แค่ค่าบ่อปลาลงทุนครั้งเดียว หรือบ่อดิน บ่อซีเมนต์ บ่อซีเมนต์ก็ได้แล้วแต่ว่าถนัด แต่สำหรับคุณเชิญใช้บ่อซีเมนต์เป็นหลักเพราะดูแลแก้ปัญหาง่ายกว่า แล้วยังช่วยป้องกันบ่ให้เกิดโรคได้นะครับ บ่อซีเมนต์มันมีหลายขนาดนะครับ มีสามคูณหกเมตร สี่คูณหกเมตรนะครับ ห้าคูณห้าเมตร นอกจากนี้ยังมีค่าพันธุ์และค่าอาหาร ซึ่งเป็นการลงทุนทั้งหมด ถ้าขยันดูแลใส่ใจเต็มที่ เพียงเพียงบ่โดนก็จะสามารถคืนทุนหมดแล้ว โอ้ หมดแน่นอนนะครับ ก็คือว่านะครับเพิ่นพัฒนานะครับเพิ่นสามารถที่จะเพาะสายพันธุ์กบนี่ครับ สายพันธุ์กบนี่ได้นอกฤดูพร้อม โดยอาศัยการสังเกตจากธรรมชาตินะครับ จากธรรมชาติ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีแผนที่จะบุกตลาดต่างประเทศพร้อมนะครับ ต่างประเทศ ประเทศนอกเนี่ย เพราะคิดว่าถึงเวลานี้ฟาร์มตัวเองพร้อมทุกๆหลายอย่างนะครับ กบโตใหญ่ โดยเฉพาะหน้าฝนที่มีกบหลาย เหมาะกับการส่งขายต่างประเทศเป็นอย่างยิ่งเพิ่นว่า หรือในช่วงเวลาก็มีกบจากสมาชิกในกลุ่มอีกหลากหลาย ทั้งปริมาณและคุณภาพเพิ่นก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่อาจจะต้องอ่าส่งออกนอกนะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทนะครับ แล้วก็แผนบุกตลาดต่างประเทศนำ เพื่อให้เกิดการพัฒนาของฟาร์มนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ แต่ว่าเพิ่นใช้ระยะเวลาหลายปีก็จะได้ขนาดนี้นะครับ ต้องการสังเกต การศึกษาการลองผิดลองถูก ประสบการณ์เนี่ยเพียบนะครับ จนเพิ่นประสบผลสำเร็จได้ แรกๆอาจจะมีปัญหาแน่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ถอยนะครับ เพิ่นก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนเพิ่นประสบผลสำเร็จ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ